อยู่พี่อยู่พี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว
ได้ไหม
อยู่มาหันอยู่นี่ อยู่มา อยู่มา เห็นไหม ไหนโอ้ตัวบักง่ายเลย หยุดอยู่นี่ ทันบ่ เก็บแต้มแต้มที่3ค่ะ
เก็บแต้มเก็บแต้ม
มันถึงรถเกี่ยว หนูมัน
เข้าใกล้บ่ได้ฮ้อน
ค่ะ มันแห้ง ได้พอเขาท่าบ่ เสียบแห้งขัวหนู พอลุงกินได้หลายเด้อ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาหาลัดคุบหนูน้ำรถเกี่ยวค่ะมื้อนี้เกี่ยวเขาอยู่หน้าพ่อลุงเนาะข้างๆกันนี่ล่ะค่ะเกี่ยวเขาแนวนี้กะพี่น้องมาตุ่มมาโฮมก่อเขาน้ำค้างคันแท่หน้าถ้าคุบหนูน้ำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นสิเกี่ยวเขาเจ้าก่อนค่ะมื้อนี้รถเกี่ยวมา2คันเลยเนาะ ลุ้นเบิ่งน้ำกันค่ะมื้อนี้สิได้หนูไปขัวแรงบ่เนาะ เขาตั้มฟิตร่างกายมาดีแห้งได้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้รถเกี่ยว 2คันเลยเนาะ
พูดหนูอีกคือกัน
เดี๋ยวพ่อตากับสิมาสมทบค่ะก็มีโหลดใช่แล้วก็มีหลานเนาะก่อเขาน้ำคันแท่หน้า
เดี๋ยวพาพูดหนูอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
จ้า หมานหนูบ่หมานหนูก็สร้างมันต่างมาเฮ็ดเวียกซอยพ่อลุงน้ำเนาะมาก่อเขาน้ำค้างคันแท่หน้าค่ะ
แม่นครับ มาซอยกันมาซอยกัน
เกี่ยวเขาบ้านเฮากับแบบนี้ล่ะค่ะได้ม่วนได้ซื่นพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันเนาะ หาคุบหนูน้ำกันค่ะพี่น้องสิมีบ่เนาะ
คนใหญ่เติบอยู่หน้าสิมีอยู่ดอก
มาแล้วผู้เสิร์ฟน้ำ หิวกระติกน้ำบักใหญ่มาเลย เบิ่งส่งให้นี่สิบ่มีดอกค่ะเขาล่ม เขาห่างๆน้ำ เรียบร้อยค่ะ ไปรุ่นให้ต่อไปเลยค่ะ เว้าเรื่องอันคูบหนูน้ำรถเกี่ยวนี่ปลอดภัยแน่นอนเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็คุยกันแล้วกับรถเกี่ยวเพิ่นก็จะส่งซิกเพิ่นก็ระวังให้เฮานำคือกัน
บอกเพิ่นนะ บอกเพิ่นส่งซิกเด้อเพิ่นก็บีบแตรแป๊กก็ท่านบอก
ซาใจเพิ่นก็อยากโดดลงมาคูบหนูน้ำเฮาพุ่นล่ะ <laughs>
แล้วเพิ่นอยู่เทิงมันเห็นนะครับ
แม่น
เห็นแล้วก็เพิ่นก็บีบแตรบอกเรา
แม่นส่งสัญญาณเพิ่นก็ระวังเฮาเฮาก็ระวังเพิ่นคือกันนั่นล่ะ
เพราะว่ารู้ใจกันว่าเกี่ยวนำกันหลายปีแล้ว
แม่น <laughs> ไปลุ้นเบิ่งไฮ่นั่นล่ะเฒ่ามันเคยมีเฒ่าสองไฮ่เลาะโพนนั่น โอ้ย ของดีตัวนี้
ดกเถอะ
เอ้ย บักตูมบักตูม แต่ว่ามันบ่ทันแก่บ่ทันเหลืองเนาะ ต้องท่าให้มันสุกมันเหลืองมันโลนพุ่นน่ะเอามาขูดขูดเปลือกมัน ขูดขูดแล้วทุบจักหน่อยเอาต้มใส่น้ำอ้อย ใส่อันใบบัวบกเนาะมันหยังเท่านี้
เอาไปเฮ็ดว่าวติดว่าวเนี่ย
โอ้ ยกาวเหนียวๆนี่เนาะยางมัน
อีกหน่อยเรียนว่าวนี่โอ้ยจิ้มไป ท่าติดอันกระดาษ
ค่ะ กระดาษกระสอบปูนเนาะ
อยู่ดีดีดิ
แม่นอยู่นี่ละนี่ละกาวธรรมศาสตร์ <laughs> นี่
เหนียวขนาด
ข่อยละมักต้มมันเฒ่า หน่วยเหลืองๆมันเอาไปต้มใส่น้ำอ้อยใส่อันผักหนอกนะเฒ่ากินอากาศเย็นๆโอ้ยหอมห่วยๆได้นี่ โอ้ยเต็มต้นเลย คุณนะ หน่วยมันเหมือนจะมีหนูเลยค่ะ รถใช่ มาแล้ว มันถึกรถเกี่ยวแล้วเด้เห็นบ่ เห็นอยู่ว่างนี่ว่างหันนี่ มีหนูค่ะมีหนูมีหนู อยู่พี่อยู่พี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว
ได้แล้ว
อยู่มาหันอยู่นี่
เปิดเยอะ เยอะ
อยู่มา
อยู่บ่แล้ว
อยู่ มานี่พี่ เร็วเร็ว
จับแล้วจับแล้ว
เร็วมีอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
เร็วเร็วสิไปรอดอีก
ไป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 
เอา กำเอา
กำลังไป
มันจะเข้า
ไม่เห็นหูว่ะ
โอ้ยหัวจะเจ็บท้อง แต้มแรกค่ะ โอ้ย
รุ่นเท่าๆรุ่นเท่า
โอ้ยโอ้ยเจ็บเป็นท้อง ไปหลุดม้วนลงค่ะโอ้ยเกือบสุด กบว่ะ
ไม่ได้ขึ้นห้าง
กบกบกบ จอบมึงเด้อเถาเด้อ
ย่ำให้
ตัวใหญ่เลยว่าตี้ผุนจนได้จอดรถเกี่ยวลงมา ขันแม่นมันเห็นมั้
เดี๋ยว
ใส่โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
เออ โอ้ไงเลย
EF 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 เพิ่นก็มาคุมหนูคุมกบคือกัน <laughs> จอดรถเลย
โอ้โห
หมานคักหมานคัก
ไง
ไปใส่ถุงไว้ดีๆเด้อ โอ้หมานคักมื้อนี้เทิงกบเทิงหนูอรด ฟังทางผีเพิ่นกะเกี่ยวเขาคือกันเด้อค่ะ บ้านเฮาช่วงนี้ม่วนกุ๊บค่ะ ฟังทางนี้เพิ่นแล้วล่ะค่ะ ขึ้นท้ายรถเสียไปขายล่ะ มื้อนี้เขาขึ้นราคาอีกแล้วขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ว่าซั่น เขาพอนายมารุ่นฟังทางนี้ของเฮาค่ะ จะสิแล้วล่ะคือกัน หยุดหยุดหยุดนี่ ท่านมา โอ้ย ตาดีแฮง
คอยออกมาพร้อมดิ
ว่าตาสิบ่มี
เสร็จละ
นี่เด้นี่เด้เอาให้อยู่
หาหัวอยู่ หาหัวก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วหัวแล้ว
สุดยอดแฮง หน้าเพิ่นอยู่เทิงรถเพิ่นน่ะเหลียวเห็นเนาะ
ตัวใหญ่ตัวนี้
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกบ่
เออเราโอ
โอ้
้
ยแต้มสองค่ะ
อ่า
หมานหมาน <laughs> เพิ่นยิ้มเปื่อยเปื่อย <laughs> คู่ไปคู่ไปบัดยามน่ะเอาปันกันไปเฮ็ดแนวอย่างแนวกิน แต้มสองแสดงว่ามีอีกอยู่ได้นี่เท่า สงสัยสิมีแต้มเดียวล่ะเนาะ เบิดแล้ว <laughs> ไปขึ้นไปทั้งเทิงค่ะบ้านนี้ ได้บายหนูสวงล่ะเท่าต่ำ <laughs> ม้วนนี่เป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะ เป็นข้าวกินเกี่ยวต่อกันเลยนี่ม้วนนี่เหลืออยู่ประมาณจัก4 ไร่5 ไร่ได้ละเนาะ ม้วนข้าวเจ้าแล้วล่ะค่ะข้าว15เต็มคันรถเลย นี่ ผู้เจ้าของหน้า โอ้เต็มคันรถเลยพ่อลุงหมานคักอยู่ดอก วุ้ย ช่วงนี้ยิ้มหวานบ่ทุกคนได้นี่ <laughs> เนาะเอ้ยสันเนาะ ยิ้มหวานบ่ทุกคนได้นี่รับทรัพย์รับทรัพย์ เขาตามไปรอสำรวจว่าเห็นข้องหนูว่าสัน
นารุ่นครับมันมีข้องอยู่
นารุ่นค่ะ
ฟังครับผมฟัง
แมนแต่ว่าประเด็นคือรถสองคันนี่แหล้วจักสิแล่นไปลัดทางใดเด้อบานนี้
คันไหนแล้วก็ไม่ละคันนั้น
จอบไปเรื่อยๆที่ละไฮเนาะเราตั้มเนาะ ก็เข่าทาค่ะน้ำขังคันเทน่า อ้าว โอ้ย มันถือรถเกี่ยวอ่ะ เอาบักใหญ่นะเว้ย เก็บแต้มแต้มที่3ค่ะ
เก็บเต็มเก็บเต็ม
มันถือรถเกี่ยว
ตัวเกียวเรียบร้อยเลย
ตัวบักใหญ่ต้นนั่นละเท่าที่ว่าเจะเห็นข้องมันนั่นละ เฟื่องมันหนาเขามันงามนะมันออกบ่พ้น มันบูไปบ่ได้เบิ่งก่อนถ้าเทียมีอีกจักตัว
เอามันเหยียบ
ถือรถเกี่ยว
เข้าแล้ว
เรียบร้อยค่ะให้นี่ได้แต้มนะ ถือรถ
เป้า
งามเลย ตัวบักไงเลย เรียบร้อยเลยถือรถเหยียบ รุ่นให้นี่ เรียบร้อยค่ะว่ามีแต้มจ้อย เหลือให้หนึ่งอยู่หน้าเถียง มันอยู่ไก่คนแห่งเป็นตาบอมี่เนาะเถาต่ำเนาะ ไปหาตรงเขา เขาม้วนนี้ต้องเอาไปตากขึ้นเหล่าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะม้วนนี้เขา15ม้วนนี้ข้าวเหนียวโอ้จะแม่นกินหลายเนาะบักหลายสอบนึงแหม่ ปาดบ่แม่น30กว่าสอบพุ่นบ่นี่โลดใช่แม่นบ่
40
ปู30 40สอบ บ่ทนตากดอกข้าวเหนียวหลายปานนี้
เบิดกับลูกสีกิน
<laughs> หายละหาข้าวหาน้ำสู่รถเกี่ยวเพิ่นกินถอนตัวเฮา มื้อแลงเนาะจังขัวหนูเนาะ มื้อแลงจังขัวหนูค่ะ
โอ้ยฟ้าวดิตัวหนึ่งฟ้าวดิ
ถือรถเหยียบเนาะ
รถไปเหยียบก้อน
<laughs> กินน้ำแหน่อย่าสุฝ่ามัดปากถุงไว้หลายเห็นว่าก็ได้
เจ้าให้เจ้าบ้านน่ะมาขอกินกับอันผู้เพิ่นต่อย
เอ อได้ขอกินน้ำเพิ่นโอ้พุ่นน่ะ
ว่าหมึกลำไยเว้ย
แกะโชว์นะครับ
บักขอ
หน่วยใหญ่สุด
มันสุกแล้วแซ่บ กินกับข้าวก็แซ่บ
ลองกล่อง
งามๆเลยเอากินกิน
ทางใต้กับเหล่านะครับหวานช่วยโบกได้ก็ได้
แม่นเนาะ
แม่น
หูจักของแซ่บอีก
กับแกมยังมื้อแลง
เออ
ใต้เราเข้าไปโบกได้ก็หวานช่วย
อยากกินข้าวแซ่บเนาะ
แม่น
มาแต่งผ้าขาวกินข้าวกินน้ำเฮาบัดนี้
กินไปกินเขาบ่ได้
เบิ่งนักกินเที่ยงเนาะ
อยู่
นี่ละ
คนให้น้ำขึ้นมานี่
อยู่จังสีกินหยังกะแซ่บมันหลายคน
ตำบักหุ่งเฮิมโอ้เป็นตาแซ่บเลยเนาะอยู่จังซี่ละแซ่บเนาะป่าโอ้เอียงนี่
หอมห่วย
สุปหน่อไม้
ๆย่างเนื้อบ่
อันนี้ยะ
เออย่างเนื้อ
ย่างหมู
โอ้ ย่างเนื้อคือย่างหนู
ย่างหมู
ย่างหมูโอ้
เนื้อ
อ๋อเนื้อโอ
เนื้ออีหลี้เลยบ่เป็นไม่ได้
เนื้อ
โอ้นี่สู้น้ำใหม่
โกหก พอกินก็บ่พอเด้อ
เอาเป็น 3ชุดพ่อ
โอ้ยบอกแล้วก็ซีมกันดอกเว้ย
สิมึงเขาสิมึง
เห็น น้ำลายไหลไปแต่หู
ซิมเบิ่งแซ่บบ่แซ่บอย่าว่าเด้
แซ่บอยู่แล้วตำหุ่ง
บักเขือเทศบ่หลายปานใดเหลืออยู่
แซ่บคือเก่าเอ้ยปุ๊บเอ้ย
ไม่กัน
แสดงว่าแซ่บสดซ้ำ
สามตู้
จอยพวกนั้นจอยบ่
สามตู้ขัวเบิดเลย โอ้เครื่องหม้อเลย ขัวขมๆแซ่บๆโอ้
เออบ่หน่อยเด้อ
ครับผักกระเดา นี่ผักหยังไงก่อนผักพายเนาะ
ก็ ผักพายผักกันจอง
ผักกระจงผักกระเดา
มะเขือ
ครับพี่น้อง
โอ้ยเนี่ยนี่ต้องลวกนี่ก็ขับปุ่นสาวได้เอื่อย
เนาะ พี่น้องเข้ามาหลายมื้อนี้ เฮ็ดได้หลายนี่อันนี้
สิขัวสู้พ่อลุงกินแซ่
ที่ย่างข้อหมูตื้มกันนำเนาะ
บๆนะ แม่น
ฉลองกัน
สลองพ่อลุงขายข้าวได้หลาย
เข้ามัน <laughs>
กินข้าวเที่ยงแล้วจะไปกู้เขานะ มาเถอะพ่อตาตักเขามาเท่านั้นล่ะอีฟ้าเอ้ยยั่วยั่วมามือเทียบมา
ฝน
โอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฝน
สิได้ง่ายซะ
เอา จังได้แล้วง่ายเฮาง่ายง่ายง่าย <laughs> ขึ้นเทิงครับบัดนี้โอ้ย
ลบฝนลบฝนเอาพ่อลุง
ฝนอย่างไรมาย่ามนี้
โอ้ยว่าสิพาพ่อลุงกัน
มึงมาซื้อให้
เดี๋ยว
เขา ตากแอร์ธรรมศาสตร์
มาพักกันขึ้นมาพักกันขึ้นมา
ฝนขึ้นมาเอ้า
ครับขนของขึ้น
ลบฝนอยู่
เห็นทุกอย่างนั้นกินทั้งเคียงบัดนี้โอ้ย
เออ
มาพ่อมาขึ้นมาพี่พ่อ
ไปแต่เขา
โอ้ยว่าเดี๋ยวนะก็ได้
มาเอามายืนเนี่ยผมมา
จังว่าพากันตรงเขาอยู่อันเพื่อเอาอันพายางไปคุ้ม
เออ
เห็น เจ้าของฟาร์มไปตัดตัวเฟืองมันสิเงินตัว
แหลกแล้วข่อยก็ว่ามันกินท่าเรือค่ะบ่มันจะอยู่กินบ่
โอ้โหหยบแล้วเนาะผักไผ่เนาะ
เรียบร้อยครับอันนี้ ผักไผ่ยุบแล้วเอาไผ่ลงก่อน
ผักกันจอง
มองความสุกยากเลย
มาลงไปเลยเครื่องหอม
นี่ สุดท้ายครับ สุดท้ายมันต้นหอมใบกะเพรา โอ้เครื่องหม้อเลยบัด
หนูมัน
เข้าใกล้บ่ได้ฮ้อน
กินข้าว
อุ
มัน้แห้ง
ย
เกี่ยวแนวเก่า
นะ
มึงครับพี่น้องมึงแต่
เนาะ
ต้องอายทวนๆเอ้า
หนูรอบนี้มีแต่หนูวัยรุ่นเบ่ไง
แม่นโตแบบพอดีกินตาหน่อย
เห็นแล้ว ยุบแล้วก็ลงเลยพุ่น
หมดมันจึงเอาดี
ผู้เฒ่าเพิ่นถ่า
ไปตามกันสด
เพิ่นหอมเพิ่นอยาก
ผู้เฒ่าหิวข้าวแห้งนะ
ไปเฮาซั่น
กินแล้วมันได้
เบิ่ง
เอาใส่ถาดเด้สองถาด
ได้จะตายเป็น
สองถาดเลยให้ผู้เฒ่ากินคักๆเลย
สองถาดพอสิพอเนาะ ไอ
มาเลย ตัวของงอนเบิ่ง
ตักเอาเนาะมันเหียเนาะเฮาเนาะ
เอ้ย
เบิ่งในตาหน่อยมันเอามาย่อเอาหนูตาหน่อย
ครับ นี่ครับ โอ้ มันอีดีพุ่น
เดี๋ยวเด้อน้ำนะจักหน่อย
หนูอ้วนนี่แหล้วมันได้กินข้าว
ให้ผู้เฒ่าสดคักๆเบิ่ง
ครับ
อ้าว
เอา
โอ้
เรียบร้อยครับบัด
โหลดใช่บ่มาเสียใจมันเด้อโหลดใช่เอ้ย
ครับคุณน้ำ
มันแซ่บแซ่บ
โอ้ยเสียจังได๋หัวหนูหยาบมันเอง
หนูพอเขาใหม่
เรียบร้อยครับ
หนูพอเขาใหม่มันอ้วน
โอ้ยเมนูมื้อนี้บ่ธรรมดา
มีแต่
มาค่ะพี่น้องกินขัวหนูแซ่บๆน้ำกันค่ะ
กินแรงกันเลยจ้า
นี่
แซ่บ
กังเว้นหมานเขาแล้วยังมื้อแรงหมานขัวหนู
เบิ่งพอสดเบิ่ง มันฮ้อน
หนูมันๆเลย
โอ้
พ่อตา
ใส่มันก็คักกัน
โอ้ยพอห่อนแห้งเลยพอห่อน
ของโปรด
ออกจากไฟใหม่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย
อย่าเป่ามันได้พ่อ
โอ้ยบ่บอกอะไรดู
เป็นไงเท่าต่ำ
ฮ้อน
<laughs> ห่อน ออกจากไฟใหม่ๆเลย
โอ้แซ่บแห้งเลย
อืม
ผมมันลำดีเลย
แหละ
รอบเดียวเจ้าของจะใส่ผักไผ่รอบแหลกกันเนาะเอือเนาะแม่นบ่
บอกเอ้ยเฮ็ดตลอดคันมันมียามมัน
แม่นบ่ หรือข่อยกินข่อยบ่ได้สังเกตบ่
คันมันมีเอ้ยก็ใส่ ถ้ารุ่นน้ำตาหน่อยเบิ่ง คักบ่
แซ่บ
โอ้ย
รอบไหนรอบไหน
บอกแล้วว่ามันแซ่บ
เขาก็บรรยากาศแห้ง
ขัวหนู
ฝนตกลิ้นน่ะ
ผมงำ
สุดยอด
เจออะไร
หนูม่วนนี่สุดยอดเลยอีหลีมันแห้งเบิ่งความมันอยู่อันผิวหน้า
เราผู้ผม
อายทวนๆเลย รอบนี้แซ่บอีหลีว่ะขัวหนู สุดยอดเลย
แซ่บฮ้อน
โอ้สดหลายๆพ่อลุงข้าวฮ้อนบ่ เอาจกข้าวฮ้อนให้พ่อลุงนี่จกข้าวฮ้อนข้าวฮ้อน
ห่อนก็มาหัน
กินข้าวฮ้อนมันจังแซ่บ ข้าวหนูหลายอยู่เต็มกองเลย
แซ่บดี
สดคัก
เอา
ๆแม่ยายกินได้บ่แม่ แซ่บอยู่เด้คอหมูย่างนุ่มมักแบบดีเลย
แซ่บ
น่ะตามหงเฮิมเนาะยายเนาะ
อืม
ตุ้ยตำบักหุ่งใส่กระปู
มันแข็งบ่ล่ะอยู่ทางหัน
หืมใส่
มันจำหุ่งหั่น
หืม อย่าว่าติล่ะ
เสียดายลุงโดดบ่มาเนาะ
กินความฮ้อน
เตรียมความร้อนก่อนความเมา
ได้พอเขาท่าบ่ แซ่บแฮงขัวหนู พ่อลุงกินได้หลายเด้อ
ตัวนี้นะครับ
แซ่บหลาย
หัวหนูอันนี้มัน สอนดี ของกินสอนดี
อากาศเย็นๆ ตำบักหุ่งเฮิมนี่
ตำบักหุ่งเฮิมใส่ปูดอง
เจริญอาหารค่ะ บ่ได้จ่อยดอกเขาต่ำ <laughs> แนวกินแซ่บปานนี้จ่อยบ่เป็นดอก
บ่มีโอกาส
อย่าไปหาจ่อยมันเฒ่ายามหนาวมันต้องสิอ้วนๆแหน่จักหน่อยมันจังกอดอุ่นเนาะตาหน่อย
มันนั่น เทศกาลเกี่ยวข้าวสิจักจ่อยบ่
แม่น เกี่ยว
กินแต่หัวหนูหมูหนู
เกี่ยวเฮือนนั่นเฮือนนี่บาดนี้นี่เขา15เบิดแล้วเด้ของหมู่ไทเฮาบาดนี้สิเป็นเขาใหญ่เนาะเฒ่าตามเนาะเทิงของตาหน่อยเทิงของโหลดใช่เทิงของพ่อตาโอ้สิได้คูบหนูอีกหลายรอบอยู่เด้นี่ตาหน่อย เนาะ
งานใหญ่เด้อ
บาดนี้อ้อมแอมนี่เขาเจ้าเกี่ยวเอาเบิดล่ะเนาะคันในความคิดก็คิดว่าหนูมันสิมาถอนอยู่ เนาะโอ้ได้คูบหนูอีกหลายงานอยู่ก็สิได้กินขัวหนูอีกหลายงานอยู่คือกันล่ะเนาะเอาก็สั่นเดี๋ยวเฮากินข้าวกันค่ะถ้าคูบหนูนำกันอีกรอบหน้าพุ่นล่ะข้าวใหญ่พุ่นล่ะเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ เพิ่นเสียตำบักหุ่งเฮิมได้นี่เฒ่าตาม
แซ่บแซ่บ
เออ